ดอเด็กลลิงพอพานรอเรือโชว์ฟอร์มแจ่มแต่ไม่พอพา อารันเม คว้าชัยพ่ายหวิว พีเอฟยู บลูแคท ดอเด็กลลิงพอพานรอเรือโชว์ฟอร์มแจ่มแต่ไม่พอพา อารันเมยามากาตะ คว้าชัยพ่ายหวิว พีเอฟยู บลูแคท สรุปผล volleyball ลีกญี่ปุ่นประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2567 วันที่ 19 ตุลาคม 67 การแข่งขัน volleyball หญิง SV ลีกญี่ปุ่น ซึ่งมีสาวไทยเล่นอยู่ในลีกนี้ 7 คนไฮไลท์วันนี้หนีไม่พ้นแมตช์ไทยดาร์บี้ โดยการพบกันระหว่าง พีเอฟยู บลูแคท ของ แนน ทัดดาวนึกแจ้งและ นุกนิก ณัฐนิชาใจแสนและอารันเมยามากาตะต้นสังกัดของยูฟ่า ดลพร สินโพเกมนี้ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสีโดยเฉพาะยูฟ่าที่โดดเด่นมากๆช่วยอารันเมยามากาตะเล่นเกมรับได้ดีและมีจังหวะขึ้นตกทำแต้มให้ทีมได้ตลอดแต่ก็ต้าน พีเอฟยู Blue Cat ไม่อยู่แพ้ไป 2-3 เซต 18-25 25-22 19-25 25-21 และ 13-15 วันที่ 18 ตุลาคม 2567 อารันเมยามากาตะ ดลพร 1-3 พีเอฟยู บลูแคท ณัฐนิชา ทัดดาว 25-23 15-25 17-25 และ 16-25 วันที่ 19 ตุลาคม 2567 วิกโตรนะฮิเมจิ ชัชชุออน 3-2 ฮิซามิสึสปริง 22-25 25-23 24-26 25-21 และ 15-7 อารันเมยามากาตะ ดลพร 2-3 พีเอฟยู บลูแคท ณัฐนิชา ทัดดาว 18-25 25-22 19-25 25-21 และ 13-15 ฮิตหาชิแอสเตโมริวาเล 3-0 โอกายาม่าซีกัน 27-25 29-27 และ 25-21 คุโรเบะอควาแฟร์ 0-3 เดนโซแอริบิส 21-25 18-25 และ 17-25 โทเรแอโร่ 1-3 NEC เรดร็อกเก็ต อัชราพร 25-22 13-25 19-25 และ 21-25 เหลือโปรแกรมวันที่ 20 ตุลาคม 2567 อีก 1 วัน โดยมีโปรแกรมแข่งดังนี้ วันที่ 20 ตุลาคม 2567 เวลา 10:00 น.วิกโตรนะฮิเมจิ ชัชชุออน พบฮิซามิสึ สปริง เวลา 11 น.ฮิตหาชิแอสเตโมริวาเลพบโอกายาม่า ซีกัน เวลา 11 น.คุโรเบะอควาแฟร์พบเดนโซ แอริบิส